สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับท่านผู้ชม ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานนะครับ ในสวนทุเรียนเกิน 70% 80% นะครับ ในสวนทุเรียน ทำแล้วไม่ได้จับเงินเลยนะครับ ได้เงินมาก็ไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายา จ่ายค่าธนาคาร จ่ายค่าดอกเบี้ย จ่ายค่ารถ เราจะมีทางออกยังไงนะครับ วันนี้มาติดตามทางช่องDurianทุเรียนนะครับ ช่องของผมข้อหนึ่งเลยนะครับ เป็นช่องที่ ใครอยากจะซื้ออยากจะขายหรือใครต้องการที่จะหา พื้นที่ในการเพาะปลูกสวนทุเรียนนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ ข้อ2นะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ผมมีสวนที่เขาทำพันธุ์ทุเรียนที่มีคุณภาพมา 30-40 ปีนะครับ แล้วก็ขายในปริมาณ เยอะนะครับ แล้วก็ขายส่ง ขายปลีกขายส่งนะครับ ในราคาถูก ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับท่านผู้ชม ข้อที่ 3 เราจะเสิร์ฟความรู้นะครับ แล้วก็ ทางวิชาการแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านชาวสวนที่ ทำการ ปลูกทุเรียนมา 4-5-60 ปีนะครับ กับประสบการณ์ของชาวสวนที่เขาทำและประสบผลสำเร็จทำและมีปัญหาตรงไหนเราก็มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชม เอาไว้ในช่องDurianทุเรียนนะครับท่านผู้ชม ข้อที่ 4 จะเป็น ติดตามการทำงานของหมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ กับอาจารย์สมนึกศรีใส ในการรักษาทุเรียนนะครับ ส่วนใครที่ฝังเข็มหรือมีการรักษาที่นอกเหนือจากอาจารย์สมนึกอยากให้ผมไปถ่ายทำก็ ติดต่อมานะครับท่านผู้ชม ผมได้ไปตามศึกษาตามสวนต่างๆนะครับ เราก็เข้าไปแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ศึกษานอกจากที่จะศึกษาในเรื่องของวิชาการวิธีการปลูกเคล็ดลับ ต่างๆแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะมาคุยในเรื่องของ มาวิเคราะห์ในเรื่องของธุรกิจนะครับท่านผู้ชม ว่าทำแล้วมันต้นทุนแพงขนาดไหนทำแล้วมันมีเหลือขนาดไหน ทำแล้วมัน มี ผลตอบกลับมายังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ให้มันมาสอดคล้องกับธุรกิจว่าเรา บริหารจัดการอย่างนี้แล้ว มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าราแรงงานต่างๆเนี่ยทำยังไงให้มันลดลงนะครับท่านผู้ชมและทำยังไงให้มัน จะอยู่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆมาแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามนะครับ มันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ฟังหูไว้หูแล้วก็มาวิเคราะห์ไว้ให้มันเกิดประโยชน์กับส่วนตัวนะครับท่านผู้ชม ข้อที่1เลยนะครับ ความกลัวนะครับท่านผู้ชม ความกลัว ส่วนใหญ่เจ้าของสวนทุเรียนจะกลัวหนึ่งกลัวต้นทุเรียนไม่โตกลัวได้ผลผลิตน้อย กลัวทุเรียนเป็นโรคกลัวทุเรียนเป็น ทำแล้วมันไม่ได้ผล กลัวซะทุกอย่างนะครับทุกอย่างมันเกิดมันสร้างความกลัวให้กับท่าน เจ้าของสวนนะครับเนื่องจากว่า นอกจากว่าเราจะอยู่ในสังคมนะครับเรามีสังคมในส่วนของเป็นสวนทุเรียนที่ทำด้วยกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง มันก็ในเรื่องของการลงทุนนะครับ เมื่อเราลงทุนลงไปเยอะลงทุนลงไป ในการที่จะทำสวนทุเรียนเราก็ต้องการที่จะ ได้กลับคืนมานะครับเราต้องทำ มันก็เกิดความกลัวเกิดความเสี่ยงในตัวนะครับ นั้นมันก็เป็นข้อสำคัญนะครับที่จะทำให้เราตกหลุมพรางในเรื่องของการที่เรา ไปใช้ปุ๋ยไปใช้ยาไปใช้สารเคมีต่างๆ โดยที่เรา บางครั้งแทบจะเขาจัดมาให้ด้วยซ้ำไปเราไม่ได้มา มีความรู้ด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชม นี้ข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ ส่วนใหญ่แล้วชาวสวนทุเรียนจะเชื่อฟังคนที่เขาทำแล้วปีที่แล้วได้ ปริมาณ ทุเรียนเยอะนะครับได้เงินเยอะได้ผลผลิตเยอะ ได้ ประสบผลสำเร็จนะครับทุกคนก็จะเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อโดยที่เราไม่ได้มา นั่งดูในส่วนของตัวเองนะครับว่าพื้นที่ของเราจะเป็นยังไงเราต้องมานั่งวิเคราะห์ของตัวเองด้วยนะครับว่า มันมีความเหมาะสมไหมที่จะไปเชื่อเราเชื่อได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า มันเกิดจากอะไรทำยังไงวิธีการยังไง ทำยังไงให้มันได้ผลผลิตสูงนั้นเราถึงตกมาเป็น ความเชื่อนะครับ ความเชื่อโดยที่ไม่ได้มีเหตุมีผลความเชื่อเพราะว่าเขาทำได้ ดีเราก็ฟังเขานะครับมันก็จะเราให้ตก เป็นกับดักของบางส่วนก็ใช้ บางบริษัทปุ๋ยบริษัทยาก็จะใช้สวนทุเรียนเป็นตัว ทำให้คนเกิดความเชื่อให้เกิดความศรัทธานะครับ ข้อที่3นะครับความรู้นะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่เราจะติดตามความรู้ทางเพจ Facebook YouTube ช่อง ในกลุ่มต่างๆในข่าวสารต่างๆนะครับเราก็จะ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้นะครับแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่ง แต่ละคนก็ เราไม่รู้ ลึกตื้นหนาบางแต่ละคนนะครับในการที่จะอยู่เบื้องหลังว่าเขาจะ มีความประสงค์ที่จะทำตลาดแอบแฝงอยู่หรือไม่ให้ข้อมูล ในเชิงการตลาด ในเชิงวิชาการ 30% ใช้การตลาด อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอะไรเรายังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือการที่เราแสวงหาความรู้แล้วแต่ว่า เราไปฟังอาจารย์ฟังทุกอย่างให้เป็นความรู้แล้วเราก็เชื่อตามนี่คือความรู้ที่เรารับมานะครับท่านผู้ชม ข้อที่4นะครับการตลาดของบริษัทปุ๋ยบริษัทยานะครับไม่ว่าจะผ่านทางร้านขายยาร้าน หรือ ขายตรงกับบริษัทนะครับส่วนใหญ่เราก็จะตกอยู่ในส่วนของการตลาดนะครับ การที่จะขายพ่วงการที่จะมีเครดิตการที่จะ ส่งเสริมให้ใช้ส่งเสริมให้เป็นตัวแทนหรือการที่เขาจัดยาให้นะครับมันก็จะเป็น ทำให้เราเกิดข้อ ทำให้เรามีสิ่งที่จะต้อง มีต้นทุนที่แพงพูดง่ายๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเราค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆมาปรับกับสวนตัวเองค่อยๆมีความรู้ที่แท้จริงโดยที่ไม่ได้หวังผล หรือมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นอย่างใดที่จะ ทำธุรกิจหรือขายนะครับมันก็จะเราก็มาค่อยๆตามนะครับ ผมมีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไปตามสวนต่างๆนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็ได้แตกฉานความรู้ต่างๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆตามนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะ มันไม่มีอะไรที่จะคุยแล้วมันจบ ได้วันเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาเชื่อผมหมดนะครับเราค่อยๆเชื่อค่อยๆฟังนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับ <coughs> ปุ๋ยเคมีทุกตัวนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับจะเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอจะว่าจะเป็นปุ๋ยเทพหรือปุ๋ยอะไรทุกอย่างนะครับ มันเกิดจากเคมีนะครับ ธรรมชาติ ตัวที่ใช้ง่ายมันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายนะครับอย่างเช่นตัวไนโตรเจนหรือยูเรียนะครับตัวหน้าเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็มีการระเหยไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับระเหยไปกับอากาศบางทีมันก็ใช้ไม่ทันนะครับ ตัวที่สองตัวแร่ธาตุที่เป็นตัวฟอสฟอรัสนะครับ ไม่ว่าเราจะฟังจากอาจารย์ไม่ว่าเราจะฟังจาก ร้านขายยานะครับเวลาเราเอาไปใช้นะครับเราไปวางไว้กับพื้นกับดินนะครับมันจะทำให้ ไม่ใช้ประโยชน์นะครับมันไม่สามารถที่จะละลายน้ำได้นะครับ มันใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อมันใช้ประโยชน์ได้น้อยมันจะทำให้ นานๆไปดินมันจะแข็งเกิดการบล็อกของตัวแร่ธาตุนะครับพอมันบล็อกของตัวแร่ธาตุมันก็จะบล็อกตัวโพแทสเซียมบล็อกแคลเซียมบล็อกธาตุเหล็ก บล็อกแร่ธาตุเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่ามันมีประจุค้างอยู่มันก็ไปจับประจุเมื่อจับประจุมันไม่มี ตัวที่มาย่อยสลาย เราก็จะเกิด ทำให้การใช้ประโยชน์ของตัวแร่ธาตุไม่ได้ผลนะครับท่านผู้ชม ข้อที่2สารเคมีต่างๆนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าหนอน ยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่า แมลงต่างๆที่เราใช้อยู่นะครับ มันเป็นตัวที่ มีผลกระทบโดยตรงต่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินไส้เดือนจุลินทรีย์ ไส้เดือนจุลินทรีย์เชื้อราแบคทีเรีย ยีสต์ ทุกอย่างมีประโยชน์นะครับมันจะทำให้การตัวไส้เดือนตัวสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันจะคายประจุของตัวฟอสฟอรัสนะครับคายประจุของตัวแร่ธาตุรองแร่ธาตุปลีกย่อยนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ดึงไปใช้เองได้นะครับมันต้องอาศัย สิ่งมีชีวิตพวกนี้ในการที่จะดึงเอาไปใช้นะครับท่านผู้ชม ข้อที่3นะครับท่านผู้ชม อาหารเสริมปุ๋ยทางใบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะมิโนต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทางด่วน ปุ๋ยทางใบต่างๆปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับ มันจริงๆแล้วมันท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าพืชมันต้องกินทาง รากนะครับการที่เราจะให้ทางใบได้มันต้องมีความพิเศษนะครับเราต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวที่เราพ่นไปทางใบให้มัน เข้าใจนะครับไม่งั้นเราจะ พ่นเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตัวอาหารของเชื้อราอาหารของแมลงเป็นตกไปกับพื้นหายไปกับอากาศนะครับ นั้นจะทำให้ต้นทุนเราแพงขึ้นนะครับท่านผู้ชม ลองมาศึกษานะครับ ในสวนของ เกษตรกร ในเขตจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ ระยองจันตราดที่เขาทำมาตั้งนานแล้วนะครับ เขายังมีมุมมองอีกมุมหลายอย่างนะครับเราไม่ต้องไปตามหมดนะครับท่านผู้ชม เราค่อยๆศึกษาแล้วก็ปรับเอามาเข้าใช้นะครับ ปุ๋ยมีประโยชน์นะครับ สารเคมีมีประโยชน์นะครับอาหารเสริมมีประโยชน์นะครับเราจะใช้ยังไงให้มันมีความเหมาะสม เราจะใช้ยังไงให้เรามีต้นทุนที่ถูกนะครับ อย่างเช่น บางสวนใช้ปุ๋ยตัวนี้เป็นฮิวมัสหรือเป็น ไต เขาเรียกว่า ไคโตซานนะครับใช้พ่นไปปุ๊บมันจะทำให้ เกิดการดึงประจุของไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนนะครับลงจาก อากาศไปใช้แล้วก็ทำให้กระตุ้นในการใช้อินทรีย์วัตถุในดินของเราเนี่ย เอาไปใช้นะครับเสร็จแล้วปีแรกมันจะให้ผลผลิตดีมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือเราต้องค่อยๆเข้าใจนะครับ คนร้านปุ๋ยร้านยาก็ดีนะครับดีทุกคนนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นแล้วก็ ต้องเข้าใจนะครับว่าทุเรียนมันต้องกิน อาหารจากดินนะครับและธาตุในดินในเขตภาคตะวันออกหรือทั่วประเทศไทยภาคใต้ ทั่วประเทศไทยเนี่ยอาหารในดินมันพอสมควรมันพอเหมาะนะครับ ข้อ2เราไม่ต้องที่จะทำเป็นในสวนที่จะให้มันเลิศหรูที่ไม่แมลงไม่สามารถที่จะบินเข้ามาได้เลยนะครับมันต้องมีการ กินได้มั่งมีเพลี้ยมั่งมี สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นอยู่มั่งให้มันเกิดความสมดุล ปรับสมดุลระหว่างการใช้เคมีกับ ในสวนให้มันพอเหมาะนะครับถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับมันจะมีปัญหา อนาคตไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ในสวนไม่ว่าจะเป็น หลายๆที่นะครับที่เกิดปัญหาไฟทอปธอร่าหรือเกิดปัญหาผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากลักษณะเนี่ยนะครับการใช้การบริหารจัดการที่ เราฟังแต่ความเชื่อนะครับเราฟังแต่ความ กลัวนะครับเราฟังแต่ความรู้จากตรงนี้นะครับ เราค่อยๆค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆดูว่า ลักษณะของดินของเราเนี่ยเป็นยังไงมีตัวแร่ธาตุขนาดไหน เราจะคลายล็อกแร่ธาตุหรืออาหารที่อยู่ในดิน แล้วเราจะจัดการร่วมในการที่จะใช้ สารเคมีในการที่จะกำจัดข้างบนเนี่ยนะครับในใบในกิ่งในส่วนต่างๆทำยังไง ค่อยๆลด พวกนั้นลงนะครับไม่งั้น ทุกอย่างที่เรา จัดการไปนะครับท่านผู้ชม เราจะมีค่าใช้จ่ายขึ้นเรื่อยๆทุกปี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 นะครับ แต่เราต้องมาแข่งขันในเรื่องของต้นทุนกันตลอดนะครับ หลังจากนี้ไปคนที่จะอยู่ได้ในธุรกิจของทุเรียนคือต้นทุนต้องถูกที่สุดนะครับแล้วก็ คุณภาพต้องดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมมันมี เรื่องการตลาดเรื่องการแข่งขันเข้ามาร่วมนะครับท่านผู้ชม นั้นก็ฝากท่านผู้ชม เข้ามาติดตามเข้ามา รับชมนะครับในส่วนของช่องDurianทุเรียนนะครับเราพยายามที่จะสื่อนะครับเป็นสื่อสร้างสรรค์เป็นสื่อที่อิสระนะครับ จะไม่ พาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือธุรกิจใดที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับท่านผู้ชม เราจะค่อยๆให้ความรู้นะครับแล้วก็ ดึงความรู้ดึงประสบการณ์ของชาวสวนที่เขาทำแล้วมันประสบผลสำเร็จมาระยะเวลานาน มันเป็นวิชาการที่นานแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อนะครับมันเป็นอย่างนี้มาเช่นนี้เองนะครับ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผม ได้เสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมนะครับ เนื่องจากว่าการทำคลิป การทำงานเชิง สื่อของ YouTube นะครับมันไม่สามารถที่จะ คือเราทำไปนานคนก็จะไม่ติดตามเยอะนะครับเราก็จะทำเป็นช่วงๆนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 ส่วน บางทีก็เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับก็ได้นะครับท่านผู้ชมที่ผมได้ ทำลงไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับทำยังไงจะให้ต้นทุนที่ถูกนะครับแล้วก็ได้คุณภาพดีปีหน้าส่งออกได้ปริมาณที่สูงนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ